สวัสดีผมเจคอบลี ตอนนี้ยานผมมีพวกโจรโจมตี ผมเลยไม่ลีลาที่จะรีบหนี แต่พวกมันก็ยิงกระจกทำให้ยานผมตกมาที่ดาวคาลิสโตที่เป็นดาวเรือนจำ ผมได้รับการช่วยเหลือจากผู้คุมเรือนจำแต่เขาก็ทำเรื่องระยำด้วยการจับผมไปรับกรรม ผมตื่นขึ้นมาในคุกแล้วก็ลุกมาพบว่าสัตว์ประหลาดได้บุกแล้ว ผมเองก็เริ่มหมดมุก ผมได้เจอนักโทษที่ชื่อเอเลียสผมเลยร่วมมือกับเขาหนีออกจากที่นี่ ผมยังได้เจอกับหัวหน้าโจรที่บุกยานผมที่ชื่อแดนนี่เธอไม่ยอมร่วมมือกับพวกผม หลังจากนั้นผมและเอเรียสก็หาทางออกไปข้างนอกได้แต่ข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยหิมะพวกเราเลยต้องใส่ชุดปรับอุณหภูมิเพื่อที่จะได้ไม่มรณะแต่แล้วผู้คุมเรือนจำก็โผล่มากดเปิดประตูพวกเราเลยโดนดูดออกไป ผมฟื้นมาก็ตามหาเอเรียส ผมพบว่าหน้ากากของเขาแตก ผมเลยแบกเอเรียสไปแต่เขาก็ทนอากาศไม่ไหวเขาก็เลยแตก หลังจากนั้นผมก็ได้เจอกับแดนนี่ผมเลยร่วมมือกับเธอ เพราะเธอมีรถขับฝ่าพายุหิมะเธอได้ขับมาที่ซากยานของผมเธอขอตรวจดูพัสดุสินค้าที่ผมขนส่งเธอไม่เชื่อว่าผมจะส่งแค่ของธรรมดา หลังจากนั้นผมและแดนนี่ก็เจอแลบแห่งหนึ่ง ผมได้พบกับตัวอ่อนไวรัส ผมจำได้ว่าเคยขนเจ้านี้ไปส่งที่ดาวแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวที่แดนนี่อยู่มันเกิดการระบาดทำให้น้องสาวเธอตาย หลังจากนั้นผู้คุมมันก็มาพร้อมกับร่างกายที่ติดไวรัสแต่ไวรัสมันเข้ากันได้ แถมร่างกายของเขาก็ทนต่อกระสุน พวกเราก็เลยต้องรีบหนี แต่แล้วแดนนี่ก็ติดเชื้อไวรัส ผมเลยรีบหาทางช่วยเธอ ผมได้เจอกับด็อกเตอร์เมาเลอร์ เธอบอกให้ผมไปเอาแอนตี้ไวรัสจากคนที่ร่างกายเข้ากับไวรัสได้ ซึ่งก็คือผู้คุมเรือนจำ ผมตามหาเขาจนได้เจอกับพวกหัวหน้าองค์กรที่สร้างแลบนี้ขึ้นมา พวกเขาเรียกให้ผู้คุมเรือนจำมากำจัดผม แต่ผมก็สามารถชนะเขาได้ พร้อมกับเอาแอนตี้ไวรัสมา ผมนำมันไปฉีดให้แดนนี่เธอก็เลยไม่นอนคาที่ หลังจากนั้นหัวหน้าองค์กรก็สั่งระเบิดที่นี่ผมกับแดนนี่เลยต้องรีบหนีแต่ยานที่หนีออกไปได้มีแค่ลำเดียว ผมจึงให้แดนนี่หนีไปพร้อมกับหลักฐานเอาผิดกับพวกองค์กรแดนนี่ก็สามารถหนีได้สำเร็จ ส่วนผมนั้นเสร็จพวกสัตว์ประหลาด